สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยครับวันนี้ผมเจริญอบเชยครับเดินทางมาอีกหนึ่งร้านค้า partner ครับนั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคลองสองครับเป็นอีกหนึ่งร้านค้าที่ต้องบอกได้เลยว่าเป็นร้านที่ลูกค้าเยอะมากนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยรสเลิศเลยมาที่จังหวัดลำพูนนะครับอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟที่เองหาไม่ยากครับตรงข้ามกับสถานีรถไฟนะครับเขาเรียกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคลองสองเนี่ย กินแล้วติดใจแน่นอนเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในร้านครับมานะครับ นี่เลย บรรยากาศร่มรื่นครับท่านผู้ชมฮะนี่เลยนะฮะที่นั่งกว้างขวางนะครับที่จอดรถสะดวกสบายนะครับมาที่นี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปพบกับเจ้าของร้านผู้ใจดีนะครับเจ้าของร้านสาวสวยตามมาเลยตามมา มา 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 มาเลยมาเลย ครับมามา โอเคมานี่หน่อยครับ สวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเจ้าของร้านสาวสวยนะครับผู้ใจดีนะครับที่เข้าร่วมโครงการพ่อพารวยหรือโครงการเศรษฐกิจแบ่งปันของ Giving Forward ครับ รบกวนทักทายท่านผู้ชมและแนะนำ เมนูที่ร้านเลยครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนพรัตน์ลำพูนนะคะ ทางร้านก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคลองสองนะคะ
ครับ
ส่วนมากเมนูก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อ
ครับ
ค่ะราคาเริ่มต้นสามสิบห้าบาท
อืม
แล้วก็สูงสุดก็เนื้อพิเศษห้าสิบบาทค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีพวกเมนูขนมหวานจะมีบิงซูราคาเริ่มต้นที่สี่สิบเก้าบาทสูงสุดก็ร้อยยี่สิบเก้าบาท ค่ะก็จะมีเป็นโรตีไอศกรีมอะไรพวกนี้ก็ราคาเริ่มต้นที่ห้าสิบเก้าบาท
อืม อืมครบเครื่องเลยครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
มีทั้งหวานมีทั้งคาวมีที่นี่หมดเลย
ค่ะก็จะมีเป็นส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะครับ ว้าวรสแซ่บก็มี
ค่ะ
เยี่ยมเลย
ส้มตำก็เริ่มต้นที่สามสิบห้าบาท
ครับ
ค่ะราคาไม่แพงค่ะ
ราคาไม่แพงโอ้โหสุดยอดขอบคุณมากเลยและที่สำคัญเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงครึ่งแต่ถ้าเป็นช่วงวันหยุดนะคะตฤกษ์หรือว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ถ้าก๋วยเตี๋ยวหมดก็คือปิดเลยอย่างเงี้ยค่ะประมาณสัก
ที่เลย
บ่ายโมงบ่ายสองอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับนั่นแสดงว่าลูกค้าต้องรีบๆมาทานนะเพราะว่าหมดแล้วหมดเลยอย่างเงี้ยครับต่อวันทำวันต่อวันเนาะ
ค่ะวันต่อวันค่ะ
ใช่ครับครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมครับถ้ามาที่ลำพูนนะครับแวะมาเที่ยวที่ลำพูนก็แวะมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคลองสองนะครับอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟเนาะ
ค่ะ
ครับหาไม่ยากนะครับหาง่ายๆแล้วก็จะมี พิกัดปักให้ด้วยนะมีหมุดปักให้ด้วยมาแวะอุดหนุนนะครับและที่สำคัญเจ้าของร้านใจดีด้วยนะฮะเข้าร่วมโครงการพ่อพารวยนะครับอ่ามาได้เป็นตัวแทนมอบป้ายเอามาเลย นี่คือโครงการพ่อพารวยนะฮะแล้วก็ป้าย คิว อาร์ โค้ดพ่อพารวยนะครับหากท่านผู้ชมสังเกตเห็นป้ายนี้อย่าลืมแวะไปอุดหนุนนะครับเพราะว่าร้านค้าเป็นร้านผู้มีหัวใจประเสริฐนะครับที่เข้าร่วมโครงการระบบเศรษฐกิจแบ่งปันเราจะช่วยให้ประเทศไทยได้ไปต่อนะฮะก็คือทุกคนที่กินที่ใช้ได้ตังค์คืนทุกครั้งที่จ่ายนะครับสำคัญนะครับกินใช้ได้แบ่งปันให้เพื่อนมนุษย์ด้วยนะครับเพื่อนคนไทยด้วยกันด้วยนะครับถ้าท่านผู้ชมครับหากท่านมีร้านค้าร้านขายอยากนำเข้าร่วมโครงการเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคลองสองติดต่อสมาชิกที่วิ่งฟอร์เวิร์ดได้ทั่วประเทศนะฮะเรายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าร่วมโครงการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับและที่สำคัญได้ร่วมกันแบ่งปันร่วมทำให้คนไทยได้ไปต่อด้วยนะครับโอเคนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเปียนะครับมากๆเลยที่เข้าร่วมโครงการพ่อพารวยนะครับขอบคุณครับ ครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมติดตามเราไปครับเรามีร้านค้าอีกเยอะแยะมากมายที่เข้าร่วมโครงการของเรานะครับเราจะไปแนะนำให้ท่านรู้จักนะครับและไปกินใช้ได้ตังค์คืนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับร้านนี้มีพ่อพารวยครับ โอเค ขอบคุณครับ